เลือกดีๆนะเลโอ
แล้ว ใครจะรีบมากอกระหว่างซีโน่กับเลโอ
เอาแล้วแต่เลยถ้าล้มอดนะโอ้กินไอติมเลยนะ
ไม่เอาหมด
น้องเลโอเขารู้แล้ว
ซีโน่เรโอมาแล้วค่ะ
โห ทำไมวันนี้ฝนตกหนักเลยอะเรารีบเข้าบ้านเถอะฝนตกหนักมาก ไปเร็ว
ป้ากระเป๋าใครอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไหนอะพาป้าไปดูหน่อยครับ เอาซีโน่ อันนี้เหรอกระเป๋าซีโน่อะ เลโอมีอะไรอยู่ในกระเป๋าบ้างโอ้โหหนักมากอะต้องมีอะไรแน่เลยในกระเป๋า โอ้โห โอ้โห เต็มเลยอะไรครับ
และเพื่อนๆมีอีกอย่างหนึ่ง
โอ้โหตัวต่อบล็อกเยอะมากอ้าวน้องเลโอแล้วนั้นสองตัวนั้นคืออะไรครับ
นี่ว่า
มันอยู่ในกระเป๋าด้วยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห น้องเลโอครับฝนตกแบบนี้เรามาเล่นตัวต่อกันไหมเพราะว่าเราออกไปไหนไม่ได้เลยครับ
มาต่อแข่งกันใครอันนี้ลบก่อนแพ้
อ่ะได้เลยมีอะไรเป็นรางวัล
ได้ไปกิน
สเลอปี้ไหม
ไอศครีมก่อน
ไอศครีมเหรอสเลอปี้ด้วยไหม
โอเค
มาน้องเลโอจะเล่นกับใครก่อนคุณแม่หรือว่าพี่ซีโน่
ไม่ยังยิงกันใครชนะมาเล่นกับเลโอ
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิง มา ใครเล่นก่อนแม่
แม่
มาโอเค
ต้องสามเลย
มา3คนเลย
ได้
เราต่อเลยนะ
มาช่วยคุณแม่ต่อเลยครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าใครจะทำล้มเป็นคนแรก เพื่อนๆเคยเล่นไหมครับ พี่ซีโน่เคยเล่นไหม เคยน้องเลโอล่ะครับ เคยเล่นแล้วโอ้พอดีเลยโอ้โหเอาละ
แอบระวัง
คน จริงเจ้าคนจริงเจ้าคนแพ้
ใครเป็นคนแรก
เลโอ
ยิงยาวก่อนโอลาได้ออกโอลาได้ออก
เอาเลโอตัวเล็กกว่า
โอลาได้ออกโอลาได้ออก
ตอนนี้ต่อเสร็จแล้วนะครับ ใครคนแรก
แม่คนแรก
ยังเย็นยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
พี่ซีโน่คนสุดท้าย
ไม่ได้แอบเราก็ต้องเริ่มจากข้างบนก่อนสิ
ต่อไปน้องเลโอ
โอเค
โอ้โห ซีโน่เอาดีๆนะ
ก็จะยากเกินอ่ะโพสต์วันโพสต์ยังไง
ดีๆนะ
ห้ามเอานี้ออกนะ
โอ้โห
ต้องสามารถคีกัน
โอเคต้องสามัคคีกันห้ามเอาข้างล่างออกใช่ปะ
ใช่งั้นจะมี
ไหน
งั้นเราก็จะพ้นกัน
โอ้โหไม่ล้มนะ
อุ้ยอุ้ยเกือบ
อุ้ยเกือบ
ข้างล่างเลย
น้องเลโอโอ้โหน้องเลโอเล่นข้างล่างเลย
ทำไมขาย
ระวังนะ
เบาๆนะ
เลือกดีๆนะ
ใครแพ้โดนบีบมะกอกด้วยนะครับ
อันไหนอันไหน
อุ้ย
ลุ้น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 
อันนี้นี่ไม่มีคน
ต่อไปคุณแม่นะ
ไหนละ
ไม่อยากไปเนี่ยเอาจะไม่กิน
น้องเลโอใจเย็นนะอุ้ย
อันนี้อันยากมากเลย
พี่ชิโน่
ไม่ต้องเอาออก
โอ้โห ทำลายฐานเลยนะ
ได้ไหม
อันนี้เกือบลง
อุ้ยสั่นสั่น
พี่น้องได้ต่างกันสิมัน
อุ้ย
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร้
โอ ย พี่ชิโน่เล่นเสียว คุณแม่แล้วคุณแม่แล้ว
อุ้ย
มาเร็ว
ได้ไหมได้ไหม
อุ้ยแม่ได้แล้วครับโอ้
รอด น้องเลโอ อุ้ย
เคยเล่นไปกินก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งนะป้าเอกขอเช็คก่อน อุ้ยมันเสียวมากเลยนะมันเหลืออันเดียวเลยนะ
อุตส่าห์จะเอาตรงนี้ออก ไม่โอเคถ้าเอาอันนี้ออกต้องทำไง
คิดก่อนนะคิดก่อน
ขอลองก่อน
อุ้ย
อุ้ย
ง่ายเกินเอาแล้วแม่ส่ง
อุ้ย ไหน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 ป้าเอกขอดูก่อน อุ้ยน้องๆดูสิอันนี้เหลืออันเดียวเองอะ
ฝั่งนี้คือแหว่งแล้วนะฟ้า
อุ้ยอุ้ยอันนี้ก็แหว่งดูสิ
แม่
เฮ้ย
มาเอาก่อนนะ
แม่จะดูส่วนประกอบไหม
เรารู้แล้ว
สงสัยคุณแม่โดนแน่เลย
ข้างบนได้ไหมอ่ะ
ข้างบนไม่ได้ ข้างบนง่ายไป
ไม่แม่ต้องเอาด้านนี้กับอันนี้อ่ะน้องเห็นอยู่แล้วก็ด้านนี้
น้องซีโน่ใจเย็น
โหแน่นเปี้ยเลย
อุ้ยเอาแล้วคุณแม่ยังเสียวว่าตอนเนี้ย
เอาแล้วมือแม่
อุ้ยคุณแม่โดนแน่งานเนี้ย
แม่มันมีทาง
รอดไหมรอดไหม
แล้วเอาออกแก
รอดไหม
ที่นี้อ่ะ
ได้ไหม ได้ไหม ลุ้นลุ้น
ขอให้ได้ได้ชอบได้ ได้
เฮ้ย โอ้ย เลโอใจเย็นนะเลือกดีๆนะเลโอ
สู้ แล้ว แข่งโดนบีบมะกอกระหว่างซีโน่กับเลโอ
เอาแล้วแต่เลยถ้าล้มอดนะอดกินไอติมเลยนะ
ไม่เอาออก
น้องเลโอเขารู้แล้ว โอ้ my god โอ้น้องเลโอ
ใครแพ้โดนบีบมะกอกครับ
โอ้โหน่าสงสารเพื่อนๆครับน้องเลโอเขาอยากแก้ตัวนะครับขออีกหนึ่งรอบนะเกมนี้สนุกมากเลยทำให้เรามีสมาธิมากๆเลยนะเล่นเกมแบบนี้
ให้เราสมองดี เกมนี้ทำให้สมองดีมากๆเลย
ใช่ครับน้องซีโน่ใครจะโดนนะรอบเนี้ย
อันนี้เป็นฮัลโหล
มาแล้วคุณแม่ตั้งเสร็จแล้วมา
น้อย ออก
อ้าว คุณแม่คนแรกแล้ว
ยังยิงยับต้นกระเป๋าชอบเดี๋ยว
อ้าว
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเลย
ไม่โหแน่นกึกเลยอะรอบเนี้ยนี่มีช่อง
คุณแม่ได้แล้ว
น้องอย่าพึ่งรอแม่กัน
โอ้โหน้องเลโอใจร้อนมากดึงออกมาแล้ว ต่อไปพี่ซีโน่
จากการคำนวณของ
คำนวณอะไร
คำนวณอะไร
มาเอาก่อนเถอะไม่เอา
รอบเนี้ยโอ้โหคุณแม่ได้ละโอ้โหน้องเลโอก็รีบระวังนะ
แล้วพี่ซี
ใครทำล้มอดนะรอบนี้ของจริงเลยนะ
โอ้พี่ซีสุดยอดโอ้โหน้องเลโอ
เดี๋ยว ฉันคือนักวิทยาศาสตร์
โอ้
นักวิทยาศาสตร์คำนวณเหรอครับ ก็ถูกแล้วอุ้ยเกือบเลยเกือบเลย
ไม่เป็นไรถูกแล้วอุ้ยอุ้ย
เอาตาลู
เอาต่อไปโน่นี่นะ
เอา จริง
พี่ซิโน่รู้เลย ไม่น่าเลย
อันนี้มันยากจริงนะเมื่อกี้แม่ทำไม่ได้เหรอทำไม่ได้
ระวังระวังอุ้ยแน่นนะแน่นนะระวังนะ
หลับตาสบาย ดูซิว่ามันจะทำอะไร
อุ้ยอุ้ย อุ้ย ได้ไหม ได้ไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยได้ ระวังนะใจเย็นใจเย็นเย็น โอ้โหได้
แม่โอ้แม่โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาลุ้นพี่ซิโน่โอ้โหอย่างง่ายอ่ะพี่ซิโน่อ่ะ เอาแล้วรอบนี้คุณแม่โดนแน่อุ้ยแน่นทุกอันนะน้องเลโอ
จัมโบ้ บุบะบุบะบุบะ
เอาได้แล้ว อุ้ยอุ้ยคุณแม่ได้แล้ว ได้ไหม ได้ไหม
ต้องห้ามร่วงนะ
ได้ไหม
เดี๋ยวก็ห้ามร่วงนะ
อุ้ยได้อุ้ย
ก็อย่าร่วงนะ
น้องเลโอเจอแล้วน้องเลโอเจอแล้ว
วิทยาศาสตร์อยู่ในสมอง นักวิทยาศาสตร์อยู่ในสมอง
อุ้ย
แล้วเนี่ยตรงนี้มันเอียงไปแล้ว
อุ้ย
นักวิทยาศาสตร์ว่าไงครับ
เอียงอ่ะ
นักวิทยาศาสตร์ว่ายังไงครับ
เอาแล้วพี่ซิโน่
นักวิทยาศาสตร์เอาไงครับ
สะกิดนิดเดียวล้มเลยนะ
น้องบอกว่าอย่าต้อง
ไม่ต้องแล้วแต่พี่โน่เลย
โอเค ได้แน่นอน
โอ้ย
อุ้ยโอ้โห
นักวิทยาศาสตร์
อยากแต่ว่าก่อนยังไง
ไม่ได้
ชิโน่ว่าชิโน่แพ้แน่
น้ำตาล
ชิโน่ว่า
ต่อไปคุณแม่แล้วคือตอนนี้ยากทุกอันอะหลังจากเนี้ย
อุ้ย
ป้าว่าคุณแม่โดนแน่รอบเนี้ย
3 5
เฮ้ย
แม่
เฮ้ย
นักวิทยาศาสตร์คำนวณแล้ว
เอว ดูดีๆนะ
อันไหนอะเจออยู่ฉันไม่บอก
อย่าไปเชื่อพี่ซิโน่เดี๋ยวพี่ซิโน่หลอกนะ
ไม่ได้หรอ
Okay.
ไหนอะไม่เห็น
น้องเลโอเล็งละเดี๋ยวป้าเอช่วยดูนะอันไหนนะ
นี่ไง
อ่ะเฮ้ยโอ้โห พี่ซิโน่เห็นแล้วเหรอ
โอ้นักวิทยาศาสตร์เกิดอะไรขึ้นวิทยาศาสตร์เอาอะไรครับ
เอาแล้วพี่ซิโน่รอบนี้
อุ้ย
อุ้ย อุ้ย
อุ้ยมันร่วงมันจะร่วง
อุ้ย
ทำไม่ได้ นี่ไง
เอาเจอแล้วเจอแล้ว ได้ไหม
สักที
เอาแล้ว
ใครเอาออก
เอาแล้ว
อ้าว
อุ้ย อุ้ย
เว้ยเอียงมันน้องนี่เหรอ
อุ้ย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 เกือบ
ยอมแพ้เลยหรือเปล่าคะยอมแพ้ไหมครับน้อง
เจอไหมเจอไหม
ไม่กินนะ อันนี้ถ้ามันเอามันล้มอ่ะ
น้องเลโอบอกถ้าล้มไม่ได้กินนะ อุ้ยโอ้ อุ้ยทำได้ไงอะ
เลโอ
เอาแล้ว
แม่ไม่ใช่เหรอ
แม่นี่แหละ
เอาแล้วคุณแม่แล้วรอบเนี้ย ได้ไหมนะ
อุ้ย
อุ้ย
เย้
อุ้ยได้ไงอะ โอ้โหน้องเลโอ
อย่า
มีแต่อันยากๆอะ
ไม่ใช่ ยังไม่ใช่เลย
เอาแล้วน้องเลโอหลับแล้ว
โอ้เน่าไปแล้ว
ตอนนี้น้องเลโอเขาคิดหนักแล้วโอ้ยจะเป็นลมแล้ว
ได้ไหมอ่ะ
เก็บคืน
คงลงมาสาม
ยอมแพ้เปล่า
อ่ะยอมแพ้ก็อดนะเพื่อนๆดูครับ โอ้อย่างละอันน่ะ
เอาเราจะอันไหนลูก
คือสะกิดนิดเดียวล้มเลยนะแต่ข้างล่างยังมีอยู่นะข้างล่างน่าจะได้อยู่นะ
เดี๋ยวคุณแม่เสียสละให้ โอเคไหม
ไม่โลเหรอฮัลโหลเหรอ
ล้มนะล้มนะ
แม่ไม่ใช่สิต้อง
ล้มนะอันนั้นน่ะ
แม่ต้องให้โอ น้องก็กลัวน้องก็กลัวว่าแม่จะเป็นอะไรน้องก็กลัวโอจะเป็นอะไร โอ้ย โอ้ แม่จะเป็นอะไรไม่เอา
อุ้ยอุ้ยน้องๆ
โอสาย
อุ้ย
โอสาย
ไหวไหมอ่ะอุ้ยจะรอดไหมเนี่ยอันนี้
ไม่เป็นไร
แม่แพ้แล้วอดเลย น้องเลโอแบ่งคุณแม่ด้วยได้ไหมครับแบ่งครับโอ้ใจดีมากแล้วพี่ซิโน่ล่ะ แบ่งครับ โอเคเดี๋ยวเราไปกินสเลอปี้กัน
ตอนนี้เราถึงเซเว่นอีเลฟเว่นครับ
ไปเดี๋ยวเราไปเลือกอะไรนะไอติมกับ
อ่ะโอเค
สเลอปี้ไปเดี๋ยวเราไปเลือกไอติมกับสเลอปี้ครับ
เอา
ไหนครับ
นี่ตอนนี้
เจอยังครับ เอาเจอแล้ว ไหนไหน
ไม่มีอะไรเดียวขอเลือกก่อน
มีสตรอเบอรี่กับ โคลา พี่ซิโนเลือกสตรอเบอรี่
แม่ว่าตอนนี้ โอ้เอานี้กันกดไม่ได้
อืม
ไม่เอามวนอีกนะเอามวนก่อนม้วนก่อน
โอเค
พอแล้วพอ
ช่วยน้องเลโอเลือกด้วยนะครับเยอะมาก เยอะมากเลย โอ้
ไมโลก็นี่
ไหนครับ
ไมโลก็โมจินิดนึง
อันนี้โมจินะ
เขียวอ่ะ
เอาน้องเลโอเอาโมจิใช่ไหมครับ
เอาก็หัวใจ
โมจิ
ป้าขอไมโลด้วยครับเอาไมโลด้วย
เอาไมโลเอาอะไรนะ
เอาไมโล
เอาไมโลด้วยอ่ะ อันนี้นะ
พี่รออะไร
ครับ อันไหน
ไมโลเหรอ
อันไหนครับ
ก็ทำได้
ได้แล้วคิดเงินก่อนนะครับ เอามาแล้วเสร็จแล้วนะครับ
ตอนนี้เราเลือกเสร็จแล้วนะครับ
เพื่อนๆครับเดี๋ยวเราขอตัวไปกินไอติมกันก่อนนะครับ
สำหรับคลิปนี้เราขอตัวลา ไปก่อนฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้น้องซีโน่เรโอ YouTube ด้วยนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้าครับ
Okay.